สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ portfolio สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่จะสอบครูผู้ช่วยนะครับรอบทั่วไป หรือจะเป็นกรณีพิเศษนะครับรอบกรณีพิเศษทางเราก็รับหมดไม่ว่าจะเป็นแฟ้ม แผ่นพับเล่มเล็ก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นงานจ้างในรูปแบบของหนังสือพอร์ตเล่มเล็ก อันนี้ก็เป็นงานจ้างที่ลูกค้านะครับจ้างมาเป็นจัดชุดพิมพ์แล้วก็ ห้า ชุดนะครับเนาะก็เป็นตามเกณฑ์ครับเนื้อหาด้านในนะครับก็จะใส่ตามตัวชี้วัดในการสอบ หรือทางลูกค้านะครับอยากเพิ่มเติมอะไรเราก็เพิ่มให้ได้ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาดูผลงานนะครับเพิ่มเติมหรือติดต่อได้ที่เพจ Facebook TuaAon Media ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ